ข้อมูลในคลิปนี้นะคะ เราจะถักชิ้นงานด้านหน้า ด้านหน้ามันจะมีอยู่2ชิ้น ถ้าเป็นฝั่งทางนี้เราจะเริ่มจากตรงรักแร้ขึ้นมานะคะ ตรงนี้ต่อไหมเข้าไป ก่อนจะต่อไหมอย่าลืมเว้นช่วงตรงนี้1ลายนะ แล้วลดรักแร้8แถว เหมือนกับการลดด้านหลัง พอลด8แถวเสร็จแล้วเราถักสูงขึ้นมา21แถว แล้วลดคอด้านหน้า คอด้านหน้าจะลดทั้งหมด6แถว แถวที่7ถักตรง แล้วเราพักงานไว้ก่อน ก่อนที่จะลดตรงกลางตรงนี้จะเว้น7ลาย พอเราถักชิ้นนี้เสร็จแล้ววนกลับมาชิ้นนี้ ต่อไหมเข้าจุดนี้ค่ะ พอต่อไหมเข้าจุดนี้มันจะถักพลิกกลับไปมา ลดรักแร้ทั้งหมด8แถว ถักสูงขึ้นมา21ลาย21แถวนะคะ แล้วลดคอ จุดที่ลดคอมันจะต้องลดเข้ามาตรงสี่เหลี่ยมที่เราเว้นไว้ ตรงนี้จะเป็นสาบเสื้อค่ะ ลด6แถว แถวสุดท้ายถักตรงขึ้นมา งานเราจะได้ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ สวัสดีค่ะ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อโครเชต์ถักแยกชิ้นนะคะ จากข้างล่างขึ้นข้างบน รหัสคลิปคือ MF138 EP นี้เป็น EP 5 เรามาดูผังลายที่เราจะใช้ถักใน EP 5 นะคะ ให้เราเข้ามาที่เว็บไซต์ของพี่เมย์ เว็บไซต์ชื่อ Mathineehandmade ลิงก์จะอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนะคะ พอคุณเข้ามาหน้านี้เสร็จแล้วนะ เวลามันเข้ามันจะเข้า w w w นะคะ ตรงนี้จะมี W 3 ตัว w w w จุดนะคะ แล้วก็ Mathineehandmade แล้วก็จุด com พอเข้ามามันจะเป็นหน้าหลัก ซึ่งรูปด้านล่างตัวนี้จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ตามที่พี่เมย์มีการอัปเดตข้อมูล พอเข้ามาเราสามารถพิมพ์ค้นหาได้2จุด ทั้งคอมพิวเตอร์แล้วก็มือถือนะคะ จุดแรกอยู่ด้านบนค่ะ ด้านบนตรงนี้สำหรับคอมพิวเตอร์ ถ้ามือถือพิมพ์ตรงนี้ เราพิมพ์ตรงนี้นะ รหัสคลิปของเราคือ MF นะคะ MF 138 พอเราพิมพ์เสร็จแล้วเราก็เคาะ enter ข้อมูลมันจะมาหา MF 138 เราเลื่อนลงมาดูข้างล่างนะคะ เลื่อนลงมาดูผังเสื้อที่ถักเป็นเสื้อตัวนี้นะ ตอนนี้เราถึง EP 5 แล้วนะคะ เราจะลดคอด้านหน้า EP 5 เราเลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆ EP 3 EP 4 ตอนที่เราถัก EP 4 EP 4 นะ เราจะถักคอด้านหลังนะคะ คอด้านหลังเวลาเราลดรักแร้เสร็จแล้วนะ ตรงนี้มันจะลดทั้งหมด8แถว แล้วความสูงหลังจากที่ลดเสร็จของพี่เมย์จะถักขึ้นไป28เราจะถักแค่26แล้วเราหยุดลายไว้แค่นั้นก่อน เพราะเราตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าข้างหน้ากับข้างหลังอ่ะคอเสื้อมันจะเชื่อมหัวไหล่ตรงไหนนะคะ ถักสูงขึ้นมา26แล้วหยุดงานชิ้นหลังไว้ นะ แล้วใน EP นี้เราจะมาต่อเพื่อที่จะลดคอด้านหลังให้มันเท่ากับหัวไหล่ของด้านหน้าจุดนี้ เรามาดู EP 4 พอเสร็จหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปเป็น EP 5 หลังจากที่ โหลดคลิปวิดีโอเสร็จแล้วนะคะ ตัวที่เป็นตัวหนังสือพวกนี้จะกลายเป็นลิงก์คลิปทั้งหมด คุณสามารถกดลิงก์คลิปไปดูวิดีโอได้เลย เราจะใช้ pattern นี้ในการที่จะลด โดยที่ อย่างแรกที่เราจะต้องทำก็คือ เราต้องมาดูชิ้นงานเรานะคะ ว่าชิ้นงานเราที่เป็นด้านหน้าทั้งหมดที่ยาวที่เราพักไว้ เราแบ่งครึ่งนะคะ พอเราแบ่งครึ่งเสร็จหาจุดศูนย์กลาง ตรงนี้มันจะ7หลักนะคะ7หลักนับตรงตัว V นะ ตัวที่1เดี๋ยวเอาตัวนี้ชี้ดีกว่า ตัว V ตัวที่1 2 3 4 5 6 7ตรงนี้มัน7ช่วงลาย เพราะฉะนั้นครึ่งหนึ่งของ7ก็คือ4เราจะเว้นตรงนี้นะคะ7หาช่องว่างตัวนี้ แล้วเราจะเริ่มต่อไหมเข้าไปด้านข้าง ตอนที่เราต่อไหมเราจะต้องเว้นตรงนี้ขึ้นมาเหมือนกับการลด ตัวรักแร้ข้างหลังเลยค่ะ รายละเอียดเข้าไปดูที่ MF138 ep4 นะคะ เทคนิคการลดตรงนี้จะเหมือนกันจำนวนแถวที่ลดเท่ากัน 1 2 3 4 5 6 7 8 ลด8แถวเหมือนกัน และเวลาลดมันจะลดช่วงที่เป็นตัว V แล้วก็ตัว I เหมือนกันเลยนะคะ งานออกมาจะเหมือนกัน เราลดข้างนี้ขึ้นมา พอลดเสร็จแล้วนะ พอถึงจุดนี้ อันนี้คือจุดที่มันลด8แถว เราก็มาดูว่าข้างหลังค่ะ เราบอกว่าข้างหลังหลังจากที่ลดตรงนี้เสร็จแล้ว เราถักสูงขึ้นไป28แถว ข้างหน้าก็28แถวเหมือนกัน แต่คุณมาดูตรงนี้ ข้างหน้ามันต้องมีการลดคอหน้า เราก็นับจำนวนลดคอหน้า แถวที่1 2 3 4 5 6มันจะลดทั้งหมด6นะคะ แล้วก็ถักตรงขึ้นไป7เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอา28เอา28ตั้ง28คือจำนวนแถวที่มันต้องถักสูงขึ้นไปเท่าข้างหลัง ลบกับ7แถวที่มันลดคอหน้าลบ7นั่นแสดงว่า ตัวชิ้นงานด้านหน้าหลังจากที่เราลดตัวนี้แล้ว8แถวเราจะถักลายสูงขึ้นมา21แถวนะคะตรงนี้เดี๋ยวจะแก้เลขนะคะเป็น21แถวพอครบ21แถวเสร็จแล้วเราจะลดคอด้านหน้าลักษณะการลดคอด้านหน้าจะเหมือนตรงรักแร้ ตรงนี้มันจะลดทั้งหมด6ครั้ง1 2 3 4 5 6อันสุดท้ายอันที่7ถักตรงขึ้นมา พอเราได้หน้าตาแบบนี้เสร็จแล้วนะคะถักทีละข้างนะทำข้างนี้ให้เสร็จก่อนพักงานไว้เราจะได้จำนวนตัวหัวไหล่หัวไหล่ตัวนี้จะมีผลกับชิ้นหลัง พอถักด้านขวาเสร็จแล้ว เรามาดูงานด้านซ้าย ด้านซ้ายจะถักเหมือนกัน จุดตรงกลางเห็นไหมคะ ตรงกลางจะเป็นช่องว่างที่เราเว้นไว้7ลายเหมือนกัน ยังไม่ต้องทำอะไรกับมัน ตอนที่เราถักฝั่งทางด้านขวามือนะ เราดูขวามือก่อน ขวามือคือตัวนี้ เราจะต่อไหมเข้าไปตรงนี้นะ โดยที่ เลื่อนห่วงเข้ามา ตรงนี้มันเป็นตัว I กับตัว V เห็นไหม ต่อเข้าไปตรงที่เป็นตัว I ตัว I ก็คือลาย double crochet อันนี้คือด้านขวา ส่วนด้านซ้ายเวลาเราต่อ เราจะต่อเข้าตรงนี้ พอต่อเสร็จแล้วมันจะขึ้นด้วยโซ่3ถักตามลายมาแล้วเราเริ่มลด ลายมันจะถักพลิกกลับไปมาแบบนี้จำนวนลายที่ลดเท่ากันก็คือ8แถว พอครบ8แถวเสร็จแล้วถักสูงขึ้นมา21เซนแล้วลด การลด ข้างซ้ายกับข้างขวาเหมือนกันนะคะ เพียงแค่กลับด้าน เดี๋ยวเรามาดูชิ้นงานค่ะ ชิ้นงานที่เราเห็นอันนี้นะคะ เป็นข้างหลังนะ มันจะเป็นการถักพลิกกลับไปมานะคะ รหัสคลิปที่สาธิตเป็น MF138 ep4 เราพอเราลดตรงใต้ท้องแขนนะสองข้าง สูงขึ้นมาทั้งหมด8แถวเสร็จแล้วนะ เราจะถักพลิกกลับไปมาสูงขึ้นมาทั้งหมด26แถว แล้วเราหยุดงานไว้เท่านี้ก่อน หยุดงานเพื่อที่จะไปถักชิ้นหน้าเพื่อให้รู้ว่าข้างหลังตัวเนี้ยมันจะกี่ห่วงนะคะ แล้วค่อยลดคอหลัง ทีนี้มาดูชิ้นงานด้านหน้า ชิ้นงานด้านหน้าสองข้างถักเหมือนกันนะคะ จะสาธิตข้างซ้ายให้ดู ส่วนข้างขวาเวลาเราถักให้เราต่อไหมเข้าไปที่จุดนี้ จุดที่เราเริ่มต้น ตัวนี้นะ มันจะมี1ลายที่มันถูกเว้นนะคะ ก็คือ1ตัว V กับ1ตัว I ต่อไหมเข้าไปตรงตัว I ตัวนี้ แล้วเราก็ถักลดตามลาย ถักลดสูงขึ้นมา8แถว แล้วเราก็ถักตรง ส่วนฝั่งทางนี้ถักตรงขึ้นมานะคะ พอสูงขึ้นมาได้จำนวนตามต้องการ ทั้งหมด21แถว เราจะลดคอด้านหน้า ก่อนที่เราจะถักชิ้นงานตัวด้านนี้นะ เราจะต้องแบ่งครึ่งชิ้นงานเราออกมา เราเว้นตรงกลางเนี่ย7นะคะ7ลาย เวลานับลายก็นับตรงที่เป็นตัว V ค่ะ แล้วก็ใส่ตัว marker ตัวนี้ไว้ ไอตัวสีเหลืองเนี่ยเป็นตัวกลางนะคะ ก็คือตัว V ตัวที่7 ไอตัว V ตัวที่4 ข้างนี้3 ข้างนี้3 รวมกันเป็น7พอเราลดรักแร้เสร็จแล้วชิ้นงานออกมาจะเหมือนกัน ชิ้นงานที่เป็นด้านขวาตรงนี้นะ จุดที่เราเริ่มต้นเราจะเริ่มตรงที่เป็นรักแร้ พอเราลดครบ8นะคะ เราถักสูงขึ้นมาทั้งหมด21แถว แถวที่1มันจะเป็นแถวด้านที่เป็นด้านโชว์งาน งานจะถักพลิกกลับไปมานะคะ เราจะถักสูงขึ้นมา21แถว แถวที่21ก็อยู่ด้านโชว์งานเหมือนกัน เราจะเริ่มลดตั้งแต่แถวที่22นะคะ เราหมุนงานกลับ วิธีการลดจะเหมือนการลดตรงรักแร้ค่ะ เราถักโซ่3นะคะ พอโซ่3เสร็จแล้วเรามาดูงานที่เราจะลดมันจะเป็นตัว V เวลาลดนะคะ โซ่3แทน double crochet ตัวที่1ตัวที่2ลงไปตรงกลาง ตัวที่3ลงตรงขาของตัว V ตัวนี้ แล้วเรารวบ เป็นการรวบ3ตัวเข้าด้วยกันนะคะ double crochet แล้วเราก็ถักตามลาย จุดที่ไม่มีการลดเราถักตามลายเหมือนเดิม ตรงที่เป็น V เราก็ถัก double crochet โซ่1 double crochet แล้วเดี๋ยวพอสุดแถวนี้เราถักวนกลับมาเพื่อลดครั้งที่2มันจะถักพลิกกลับไปมานะคะ แล้วก็ให้เราใส่ marker ไว้ตัวหนึ่ง marker ที่ใส่เนี่ยจะเป็นจุดแรกที่เราลด ตอนที่เราลดเรารวบ3หลักตัวนี้เข้าด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นตอนที่เป็นการรวบครั้งที่2มันจะเป็นการรวบแค่2ตัว 2ตัวก็คือ double crochet ตัวนี้ นี่นะคะ ตัวที่1ขึ้นมา3นะ รวบ2แล้วค้างไว้ แล้วพันหัวเข็มลงไปตรงด้านบนที่เรารวบ3ตัวเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา ขึ้นมาแล้วก็รวบ2แล้วเราก็ถักรวบ เป็นการถัก double crochet 2ตัวรวบเข้าด้วยกัน แล้วขึ้นด้วยโซ่3หมุนงานกลับ พอเราหมุนงานกลับมา มันจะเป็นการลดครั้งที่3ครั้งที่3จะลดเหมือนครั้งที่1ก็คือโซ่3แทน double crochet ลงไปตรงกลาง และลงที่ขาของตัว V double crochet 3ตัวรวบเข้าด้วยกัน แล้วเราก็ถักตามลาย ตอนที่ถักตามลายเนี่ยจะไม่ได้ถักให้ดูนะคะ เพราะว่ามันจะเหมือนกับตอนที่เราถักลดคอด้านหลังเลย ตรงนี้เราก็ถักลายเราปกติ พอสุดตรงนี้เสร็จแล้วขึ้นโซ่3แล้วก็หมุนกลับมา วิธีลดแถวที่4นะคะ แถวที่4ตอนที่มันลดนะ จุดนี้มันรวบ นี่นะคะ double crochet นะ2ตัวค่ะ รวบเข้าด้วยกัน มันจะสลับกันไปมาแบบนี้ ต่อไป โซ่3แล้วหมุนกลับ แถวนี้จะเป็นการรวบ3ตัว อันนี้เป็นตัวที่1ตัวที่2ลงตรงกลางตัว V ตัวที่3ลงตรงขา ลดสลับกันไปมาแบบนี้นะคะ ถ้านับจำนวนแถวนะ1 2 3 4อันนี้เป็นแถวที่5เราจะลดทั้งหมด6ครั้งนะ แล้วก็แถวครั้งที่7เนี่ยเราถักสูงขึ้นไป ถักธรรมดา หลังจากที่ลดเสร็จแล้วเราก็ถักตามลายเราปกติมาเลย มาถึงมุมตัวนี้ถักวนกลับ ลดครั้งที่6นะคะ ลายมันจะวนกลับมา ครั้งที่6จะเป็นการลด2หลัก หลักแรกลงตรง double crochet หลักที่2จะลงตรงที่เป็นจุดรวบของ3หลักแถวที่ผ่านมา แล้วเราก็รวบ พอลดครบทั้งหมด6ครั้งเสร็จแล้ว แถวที่7ถักตรงขึ้นมาค่ะ ตรงนี้ไม่ต้องลดนะคะ พอเราถักโซ่3มันจะแทน double crochet แล้วเราก็ถักตัว V ต่อ V ก็จะเป็นการถัก double crochet โซ่1 double crochet อันนี้เป็นแถวที่7 21บวก7รวมกันก็จะได้28แถวเท่ากับชิ้นงานด้านหลังที่เราคิดว่าเราจะถักนะคะ แล้วเราก็จะหยุดงานชิ้นหน้าชิ้นนี้ไว้ วนกลับไปถักอีกด้านหนึ่ง อันนี้เราเริ่มจากด้านขวาก่อน เดี๋ยวเราจะไปถักด้านซ้าย ตรงไหนที่เป็น double crochet เราก็ถัก double crochet ตรงที่เป็น V เราก็ถัก ตัว V นะคะ ตอนช่วงจังหวะการลงดูลายให้ดีนะ แล้วก็เวลาถักใช้ดันหัวเข็มค่ะ พี่เมย์ใช้เข็มธรรมดานะคะ เป็นเข็มทิวลิป เข็มทิวลิปตัวนี้เป็นของญี่ปุ่นแท้ค่ะ มันจะเกี่ยวไหมได้ดี จริงๆแล้วเข็มแบบนี้ถักดีนะคะ มันจะไม่ทำให้นิ้วตรงนี้เราแข็ง ถ้าเป็นอันที่เป็นใหญ่ๆใช้ไปใช้มาตรงนี้ เนื้อตรงนี้จะแข็ง อันนี้มันจะเข้ากับนิ้วเราพอดี เขาดีไซน์ออกมาเข้ากับมือของคนเอเชียพอดีนะ เข็มแบบเนี้ย ราคาก็ไม่แพงนะ เข็มแบบนี้ แต่ก่อนเลยที่หัดถักโครเชต์ก็หัดถักเข็มแบบนี้ค่ะ แล้วพอตอนหลังมันมีออกมาหลากหลายเนาะ ตรงนี้เป็นชุดสุดท้ายตัว V ค่ะ ตัว V ตรงนี้ก็จบด้วยการถัก double crochet โซ่หนึ่งแล้วดึง ตัดไหมเผื่อไว้ ดึงตัวนี้ออกมา เราจะหยุดงานไว้แค่นี้ก่อน แล้วเราวนกลับมาดูอีกด้านหนึ่ง ตอนที่ถักลดคอเสื้อลดให้ถูกด้านนะ อันนี้เป็นด้านรักแร้นะ อันนี้เป็นด้านตรงกลาง ตรงนี้เป็น7ชุดที่เราเผื่อไว้ เดี๋ยวพอถัก2ข้างเสร็จแล้ว ตรงนี้มันจะเป็นช่องว่างออกมา ทีนี้เรามาเริ่มข้างซ้าย ข้างซ้าย จากจุดนี้นับมาทั้งหมด7ลาย สีเหลืองอยู่ตรงกลางนะคะ เราจะต่อไหมเข้าไป ตรงด้านบนของ double crochet เวลาต่อไหม เอาเข็มนำไปก่อน พอเราเข็มนำเสร็จแล้วเราจะป้อนไหม เหลือปลายไหมไว้ เดี๋ยวเราจะถักทับไปเลย ซ่อนด้านหลัง ดึงไหมเข้ามา จับไว้ก่อนนะคะ พอดึงไหมเข้ามาเสร็จแล้วเราถักโซ่ โซ่3จะแทน double crochet ตัวที่1แล้วไหมมันพาดมา เราถักทับมาเลยค่ะ ถักทับเป็นการเก็บเศษมาในตัว แต่ว่าไหมที่ทับมาจะต้องตึงนะ นี่ ตรงไหนเป็น double crochet เราก็ถัก double crochet ตรงไหนเป็น V เราก็ถัก V แถวนี้เราก็จะลดรักแร้ รักแร้ก็จะถักลดเหมือนกับตอนที่เราลด รักแร้ข้างหลังเลยนะคะ รายละเอียดไม่อัดคลิปซ้ำเนาะ เพราะว่ามันถักเหมือนกันเลย ถ้าเราถักอีกครั้งหนึ่งมันก็จะเหมือนเดิม ด้านที่จะเป็นจุดที่เราลดก็จะเป็น ด้านฝั่งนี้ โดยที่เวลาเราลดนะ เราจะต้องเว้น อันนี้มันเป็นตัว V นะคะ เป็นตัว I เดี๋ยวจะเริ่มให้ดูก่อน เวลาเราเริ่ม เราต้องเริ่มจากตัว I ตัวนี้ มันจะเว้นตัว V ตัวกลางไว้ นี่นะคะ ตอนที่เราลดด้านหลังมันก็เริ่มจากตัว I อันนี้เป็นตัว V เราจะเริ่มจากจุดนี้ เราถักยาวมา เดี๋ยวจะลดฝั่งนี้ให้ดู จุด marker สีฟ้าตรงนี้เป็นตรงรักแร้นะคะ จะลดรักแร้ให้ดู2แถว วิธีลดมันจะเหมือนกัน อันนี้นะ จุดที่เราจะเริ่มให้เราใส่ตัว marker ไว้ตรงที่เป็นตัว double crochet เวลาลดแบบนี้เราจะเห็นตัว V กับตัว I นะคะ หลักที่1เวลาลดนะ มันจะลงตรงขาของตัว V รวบ3ตัวเข้าด้วยกันนะคะ double crochet ตัวที่1ตัวที่2ลงตรงกลาง ตัวที่3ค่ะ ลงตรงนี้ ลงตรงด้านบน double crochet แล้วเราก็รวบ อันนี้รวบกรณีที่เป็นตัว V กับตัว I ต่อไปมันจะเป็นรวบตัว I โซ่3แล้วเราหมุนงานกลับมาพลิกกลับมาด้านใน ที่บอกว่าเป็นตัว I คือแบบนี้ โซ่3แทน double crochet ตัวแรกตัว I คือตัวนี้ค่ะ ถ้าเป็นตัว I เราก็รวบแค่2หลัก โดยที่โซ่3แทนหลักที่1แล้วเราก็ถักตามลาย อันนี้คือลดรักแร้ รักแร้จะลดทั้งหมด8แถว แล้วถักวนกลับมา ฝั่งทางที่เราต่อไหม เราก็ถักตรงขึ้นไป นะคะ แล้วก็พอลดรักแร้ครบทั้งหมด8แถวเสร็จแล้วถักตรงขึ้นไป21แถว แล้วเราจะลดคอด้านหน้า คอเสื้อด้านหน้านะคะ มันจะมี2ข้าง อันนี้ฝั่งทางซ้าย อันนี้ฝั่งทางขวานะ ถักเหมือนกันแต่สลับด้านนะคะ หลังจากที่เราลดรักแร้ขึ้นมา8แถว ถักสูงขึ้นมาทั้งหมด21แถว แล้วเวลาลดเนี่ย ลดด้านที่มันเป็นตัวช่องสี่เหลี่ยมนะ อย่าไปลดทางที่เป็นรักแร้ พอเราลดตรงนี้มันจะลดทั้งหมด6แถว แถวที่7จะถักตรงขึ้นมาแล้วพักงานไว้นะคะ เราก็จะต่อไหมเข้าไปจุดนี้ พอต่อไหมเข้ามาลดรักแร้เท่ากันนะคะ8แถว ถักสูงขึ้นมา21แถว แล้วเราลดคอ ด้านหน้า ลักษณะของคอด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ วิธีลดจะเหมือนกับตรงรักแร้ มันจะลดทั้งหมด6แถวนะคะ ลดตรงที่เป็นตัว V แบบนี้ แล้วก็อีกอันลดตัว I แบบนี้ แบบนี้ลดตัว V นะคะ ถ้าเราลดตรงตัว V แบบนี้นะ เราจะลงตรงขามันก่อน ลงที่ขา1ตัว ตรงกลาง1ตัว มันจะสลับด้านกันนะคะ แต่ลดวิธีเดียวกันเลย แล้วก็มาตรงที่เป็นจุดรวบ ขึ้นด้วยโซ่3จำนวนแถวที่ลดมันจะลดแค่6ครั้งนะคะ อันนี้1 2 3 4 5ลดครั้งที่6มันจะ1 2 1 2นะคะลดเหมือนกัน พอข้ามมาฝั่งนี้ ตรงนี้มันจะเป็นการลด3ตัว มันจะเป็นการลดตัว I เราก็ถักโซ่3แล้วก็ถัก double crochet อันนี้เป็นแถวที่6พอแถวที่7เราก็ถักตรงขึ้นมา ตัวหัวไหล่มันจะต้องเท่ากันนะคะสำหรับสองข้าง อันนี้เป็นชิ้นงานด้านหลัง อันนี้ชิ้นงานด้านหน้า หลังจากที่เราลดแถวที่6เสร็จแล้วนะ ให้ถักตรงขึ้นมาอีก1แถว เราจะได้ชิ้นงานออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ ชิ้นงานที่เราเห็นตอนนี้นะคะ ด้านหน้ามันจะสูงกว่าด้านหลังนะ สูงกว่าอยู่2แถว EP ต่อไปนะคะ เราจะมาถักลดคอด้านหลัง ไหล่ทั้งสองข้าง ข้างซ้ายข้างขวาต้องเท่ากัน แล้วเราจะได้แนวเพื่อที่จะถักลดคอด้านหลังค่ะ ข้อมูลทั้งหมดนะคะของเสื้อตัวนี้ ช่องทางติดต่อติดตาม ลำดับการถัก ผังลาย แล้วก็แนะนำวิธีการถักทั้งหมด จะมีเขียนแนะนำไว้ที่เว็บไซต์นะคะ ลิงก์จะอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ พบกันคลิปต่อไปนะคะที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ